หม่ำเท่งโหน่ง Channel
แล้วนะเรามาปล่อยปลาขอปลดปล่อยปลาดุกปลาหมอปลาไหล และกบ คุณจงแผ่ให้ใจฉานขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า มีแต่ความสุขอันนี้ท้องด้วยนะ นี่ปลาท้องด้วย นี่นะคะปลา หมอท้องอุ้ย ตัวใหญ่มาก อุ้ยลูก อุ้ยนี่ปลาหมอนะคะปลาหมอ ท้องด้วยน่ะท้องทุกตัวเลยเนี่ยนี่ก็ท้อง โอ้ยเขาบอกว่าท้องไง ดูดิ ลูก ไป อันนี้ก็ท้องนี่นะคะท้อง ไปค่อยๆไปนะไป รอดชีวิตแล้ว อันนี้เป็นกบนะคะ ไปเลย ลูก ไป ไปลูกไปแล้ว ไปเลยรอดชีวิตแล้วไปเลยซื้อมาจากตลาดนะเนี่ย กำลังจะโดนสับเลยรอดชีวิตไปแล้วไปเลย เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ซื้อข้าวสาร ซื้อข้าวสารไป ซื้อข้าวสารไปทำบุญ ป้าเอาไปใส่รถเลย แล้วรออยู่ที่รถเลยนะ
วันนี้มากินข้าวที่ครัวบ้านป่างูเห่า
อ่า
ชื่อมันก็แบบบ้านๆดีแล้วก็อาหารป่าว่ารสจัดไง ก็เลย มากินเลย อร่อย
เข้ามาเหมือนดงงูเห่าเลยนะ
อร่อยอร่อย
อันนี้ผัดเผ็ดผัดชาปลาช่อน ปลาดุก
ปลาดุก แล้วนี่อะไรไก่บ้านเหรอคะ
ปลากาย อันนี้ไก่บ้านเลยแล้วไก่บ้านถึงเครื่องมากเลย
ไก่บ้าน
อืม
อันนี้จระเข้นะ
ได้
ไว้
กับปลาพยูน
อุ้ย เกยตื้นอยู่เหรอ
เกยตื้นอยู่เมื่อคืนจะเกยตื้นเกยตื้นไม่ไหว
ไปเรื่อย
โอ้ยเครื่องถึงใจได้อยู่
อร่อย
อืม
ได้ไหม
รสมาก
เลิศมากใช่ไหม
ครบเลย
ก็ถึงเครื่องไหม
รสชาติดีมากเลยแหละรสชาติบ้านๆเลยแหละ แต่ก็ เข้าออกลำบากหน่อยแค่นั้นเองแต่ก็ อร่อย
อร่อยอร่อย
อืม
อันนี้ดงงูเห่าเลยนะคะ ดงงูเห่า
ก็คือถ้าเจอรถสวนมาก็คือว่า ต้องมองหน้ากันว่าใครจะถอย ใช่ป่ะใครจะถอย
พริกแกง
โอ้โหอร่อยอร่อย รสจัด
พริกแกงใส่ขมิ้น
เขาเลิศมากเลยอ่ะ เอ้ยขอที่ตักเขาหน่อย ที่ตักที่ตัก
แต่เขาเอามาให้ป่ะ
เลิศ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 จริงๆ ไปกะเพราบ้านจ้ะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel